สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เอาสูตร ยี่สิบสี่ คู่ชุดล่างมาให้ลุ้นมาให้ชมกันอีกนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ นะครับ ผมใช้ตำแหน่ง เลขห้านะครับเป็นเป็นตัวเด่นมาตัดภายใน ยี่สิบสี่ คู่ชุดนี้ให้นะครับ ก็จะมีแค่ หก ชุดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ พอดีเลขห้าที่ผมมาตัดภายใน ยี่สิบสี่ คู่ชุดนี้ให้นะครับ ก็หลุดนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ ภายในเลขห้าที่ผ่านมานะครับ ที่ผมให้วิ่งล่างห้านะครับ ก็ไม่เห็นเลย ก็ถือว่า ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็งวดนี้ก็ลองมาลุ้นมาติดตามกันต่อนะครับ สูตรยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับ พอดีผมก็ได้มา เอาสี่ตัวนี้มาเป็นตัวเด่นนะครับ ก็จะมาประกบคู่ให้ก็จะเป็นชุดเด่นให้นะครับ ชุดเด่นแล้วก็เด่นสี่ตัวนี้มาประกบคู่ให้นะครับ ก็จะมีสี่ ห้า สี่ หก แล้วก็สี่ เจ็ด แล้วก็ห้า หก ห้า เจ็ด แล้วก็หก เจ็ด ก็มาเข้าอยู่ชุดนี้นะครับที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ก็ส่วนมากสี่ตัวนี้ก็เข้ามาประมาณสามงวดแล้วนะครับ สามงวดลองมาดูกันครับสามงวดเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ที่ออกอยู่ที่แปดเก้าใช่ไหมครับก็ สี่ตัวนี้มาเข้าทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วก็สี่ตัวงวดถัดมาก็ออกสอง หนึ่งใช่ไหมครับก็มาเข้าสองตัวนะครับพอดีหกตัวนี้ก็หลุดนะครับหลุดนะครับเป็นหลักสิบนะครับผมวางไว้ตำแหน่งให้เป็นหลักสิบนะครับหกตัวนี้ ก็หลุดมาสองงวดแล้วงวดนี้ก็หลุดอีกนะครับหกตัวนี้นะครับก็จะมาเข้าตำแหน่งนี้นะครับ สี่ตัวนี้นะครับก็มาเข้าสี่กับหกนะครับ แล้วงวดนี้นะครับงวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับก็ต้องมาลุ้นมาดูกันนะครับผมมา จะมาประกบให้เหมือนเดิมนะครับชุดเด่นนี้สี่ตัวนี้นะครับเผื่อ ท่านไหนชื่นชอบ ที่ติดตามกันอยู่นะครับก็ลองมาลุ้นดูนะครับ นะครับ ยี่สิบสี่คู่ชุดนี้เอาเลขห้ามาตัดเอาเด่นมาตัดก็หลุดไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็จะมาเข้าสี่ตัวนี้นะครับสี่กับหกนะครับก็จะมาเข้าชุดนี้นะครับ นะครับ สี่กับหกนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับก็ สูตรยี่สิบสี่คู่ชุดล่างนี้นะครับ ก็ผมก็จะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ผมก็ จะเปลี่ยนเป็น แผ่นใหม่ให้นะครับเพราะว่าแผ่นนี้มันก็ เต็มแล้วนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ เป็นสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสี่ศูนย์แปดนะครับ งวดที่แล้วก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับนะครับสามสามหนึ่งใช่ไหมครับ นะครับสามสามหนึ่งนะครับ หลักร้อยบวกกันสามครั้งแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับวันนี้ผมก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้เลยนะครับสามตัวหน้ารางวัลครั้งที่หนึ่งนะครับนี่ครั้งที่สองครั้งที่สาม ครั้งที่ สี่นะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็สี่ศูนย์แปดใช่ไหมครับ สี่ศูนย์แปดผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับ ใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้เลยนะครับเห็นไหมครับ สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์แล้วก็แปดนะครับ สี่ศูนย์แปดก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ตำแหน่งหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็จะบวกกันสามครั้งนะครับนะครับ กระดาษแผ่นนี้ก็เต็มแล้วนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็บวกห้าคงที่ทุกครั้งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ บวกห้า คงที่นะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ นี่ก็บวกกันสามครั้งสาม สี่ สิบสองก็ได้สิบสอง สิบสองบวกห้าคงที่ก็ได้สิบเจ็ดใช่ไหมครับ ได้สิบเจ็ด ก็จะใช้ตำแหน่งเลขเจ็ดนะครับ เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับแล้วก็นับเพิ่ม ให้ได้สี่หลักนะครับเพิ่มทีละแต้มนะครับเจ็ด แล้วก็แปดแล้วก็เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ แล้วตำแหน่ง หลักสิบนะครับตำแหน่งหลักสิบผมก็นับเพิ่มจากเลขศูนย์ไปนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับหนึ่ง แล้วก็สองแล้วก็สาม สี่แล้วก็ห้า แล้วก็หก ให้นับเพิ่มไปทีละหลักนะครับให้ได้หกหลักนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเลขแค่สิบตัวนะครับผมจะเอาสูตรสี่ตัวนี้เป็นหลักนะครับ สูตรสี่ตัวนี้ส่วนมาก อย่างน้อยก็มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับอย่างมากก็มาสองตัวที่ผ่านมานะครับอย่างมากก็มาสองตัวที่ผ่านมา สองตัวก็มาสามงวดแล้วถัดมานะครับ งวดไหนที่เข้ามาสอง สองตัวมั่งเห็นไหมครับสาม สี่ สี่ สามแล้วก็มานะครับสูตรนี้ก็มาอย่างละตัวสูตรนี้ หลุดนะครับงวดนี้หลุดก็มาฝั่งทางนี้หลักสิบมาสองตัวนะครับ วันนั้นก็เดินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมาสะดุดมาเข้าสองตัวสี่ตัวนี้นะครับมาสองตัวสามงวดซ้อนนะครับแล้วงวดนี้แหละครับงวดนี้จะมีโอกาส มาสองตัวอีกหรือเปล่านะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับเพื่อจะมาประกบให้ได้ ให้ได้ยี่สิบสี่คู่ชุดนะครับก็วางไว้หลักสิบให้นะครับก็จะคือ เป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็สอง สามสี่ ห้าแล้วก็หกครับ แล้วก็เจ็ดก็คือเป็นหลักหน่วยให้นะครับเจ็ดแล้วก็แปดเก้าศูนย์นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ มาประกบคู่แล้วก็จะได้ประมาณยี่สิบสี่คู่ชุดนะครับ มามาประกบพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับภายในงวดนี้นะครับ ก็หนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็หนึ่งแปด แล้วก็จะหนึ่งเก้านะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์ ทั้งหมดทั้งมวลมาประกบคู่กันแล้วก็จะได้ประมาณยี่สิบสี่คู่ชุดนะครับสองเจ็ด แล้วก็สองแปด สองเก้า แล้วก็สองศูนย์ แล้วมีสามเจ็ด สามแปดนะครับ แล้วก็จะมีสามเก้านะครับ แล้วก็สามศูนย์นะครับ แล้วก็มีสี่ เจ็ด แล้วก็สี่แปด สี่เก้า แล้วก็สี่ศูนย์ แล้วจะมีห้า เจ็ด ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า แล้วก็ห้าศูนย์ แล้วก็จะมีหก เจ็ด แล้วก็หกแปด หกเก้าแล้วก็หกศูนย์ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณยี่สิบสี่คู่ชุดนะครับท่านผู้ชม และท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนะครับ ท่านไหนชื่นชอบเลขหนึ่งมาหลักสิบก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับ ก็จะมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ชอบเลขสองก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับชอบเลขสามก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ชอบเลขสี่ก็จะมีสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์นะครับ ชอบเลขห้าก็จะมีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ ชอบเลขหกก็จะมีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณยี่สิบสี่คู่ชุดนะครับ ลองมาดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาประกบคู่แล้วก็จะได้ยี่สิบสี่คู่ชุดตามสูตรนะครับ สูตรนี้ก็ยี่สิบสี่คู่ชุดล่างนะครับ เดี๋ยวใกล้วันเวลาผมก็จะมาเอาตัวเด่นมาตัดให้นะครับ ก็จะมาตัดภายในยี่สิบสี่คู่ชุดให้เหมือนเดิมนะครับ
ไม่ดื้อ
แล้วก็สูตรนี้นะครับ ผมก็จะมา ประกบให้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ผ่านมานะครับ
นะแม่ไม่อย่าซื่อนะ
นะครับ ก็จะเป็นชุดเด่นให้นะครับ เด่นนะครับ เด่นนะครับก็จะมี เป็นชุดเด่นนะครับ เผื่อท่านไหนได้ติดตามชื่นชอบนะครับก็ลองไปลุ้นดูนะครับ ชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ เด่นก็จะมีตัวไหนนะครับมีเจ็ดนะครับ เจ็ดแล้วก็แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับผมก็จะมาประกบคู่ให้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับงวดที่ผ่านมาท่านไหนได้ติดตามก็น่าจะมีโอกาสนะครับ น่าจะมีโอกาสเงินเข้ากระเป๋าบ้างนะครับ ก็ลองมาดูครับประกบให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเจ็ดนะครับ ชุดเด่นนะครับเจ็ด แปดนะครับ แล้วก็เจ็ด เก้านะครับ แล้วก็เจ็ด ศูนย์นะครับ แล้วก็จะมีแปด เก้านะครับ แล้วก็แปด ศูนย์ แล้วก็เก้า ศูนย์นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เด่นสี่ตัวนี้นะครับอย่างน้อยก็มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับอย่างมากก็มาสองตัวเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หกชุดนะครับ เผื่อท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ งวดวันที่ สิบหกนะครับ หกเจ็ดนะครับ ช่อง ครับ ลองไปติดดูนะครับชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ลองดูครับท่านไหนชื่นชอบลองไปติดดูนะครับ ท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะ ก็ เด่นนะครับผมมา ทำเป็นชุดเด่นให้นะครับเหมือนที่ผ่านมาเลยนะครับชุดเด่นนะครับเห็นไหมครับที่ผ่านมาก็ชุดเด่นก็มาเข้าอยู่ชุดนี้นะครับ สี่ หกมาแบบตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องได้กลับนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ท่านไหนชื่นชอบเอาสูตรนี้ไปก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ ก็ลองไปติดดูนะครับเผื่อจะมีโอกาสโชคดีบ้างนะครับ ก็สูตรยี่สิบสี่คู่ชุดนี้นะครับ ก็จะมีแค่ยี่สิบสี่คู่ชุดนี้เดี๋ยวใกล้วันเวลาตัวเลขใกล้ออกประมาณสองวันหรือว่าสามวันผมก็หาตัวเด่นมาตัดให้เหมือนเดิมนะครับ ว่าจะมีโอกาสเดินหน้าเข้าอีกหรือเปล่าสูตรยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับถ้าสูตรหลักสิบนี้ไม่เข้านะครับ สูตรหลักหน่วยนี้มาสองตัวก็ถือว่าหลักสิบนี้ก็หลุดนะครับถ้าหลักสิบมาตัวหนึ่งหลักหน่วยมาตัวหนึ่งก็ถือว่ายี่สิบสี่คู่ชุดนี้ก็น่าจะมีชุดใดชุดหนึ่งมานะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นการ สนับสนุนทางช่องนี้นะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่ได้เข้ามาไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อจะได้มีคลิป ตัวเลขดีๆ สูตรเด่นๆมาให้ลุ้นมาให้ชมมาเป็นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับสูตรยี่สิบสี่คู่ชุดนี้งวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่าภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ว่าจะมีสองตัวมาให้เห็นหรือเปล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ สี่ตัวนี้เอาเป็นชุดเด่นให้นะครับก็ได้ แค่หกชุดนะครับเห็นไหมครับมาประกบคู่ให้แล้วนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับเดี๋ยวเอาเด่นมาตัดให้ภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ก็จะเหลือ ก็ไม่กี่ชุดนะครับคาดหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาสมาชิกและ ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ